เดินเดินเฉิบโฉบฉาย คนเยอะมากตรงนี้ นะพี่แคท มาแล้วปลาหมึก ปลาหมึกอย่างแรงปลาหมึกเอาอะไรลูก กี่กล่องคะ กี่กล่อง เจ๊ทอนตังหน่อย ทอน80 ที่ทอนไป 3 4 80 บาทลูก ขอบคุณครับ โอ้ยได้กินพริกย่างเนี่ย พี่แคทพริกย่าง จะถาพริกย่างเขาย่างพริกอยู่ตรงนู้น เออไปไหนล่ะนั่นนย่างพริกกินมานี่เลยด้วย แต่ไม่มาเนี่ย ขายดีทุกอย่างแหละตลาดปากน้ำของกินน่ะ คนกินเยอะ คนกินเยอะ ปลาหมึกปลาหมึก หมึกย่างแล้วปลาหมึกย่างมาแล้วมาแล้ว ตะลึมตึมตึมตะลึมตะลึมตะลึมตึมแดดแรงมากเลยนะ ร้านค้าแต่ละร้านเขาก็จะมี เต็นท์แล้วก็บังแดด ร้อน ร้อนหลาย แดดแรงมาก คูเปอร์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เยี่ยมเยี่ยมนี่แหละ ตลาดปากน้ำเยี่ยม คนมีเยอะ คนเยอะ อันนี้ขาย อันนี้คือ เกี๊ยวต้มนะ ขาย6 อัน 50 บาท 6 ชิ้นใช่ไหม
อะไรอ่ะ
เกี๊ยวต้มอ่ะ
ต้มชิ้นละ10 บาท
ชิ้นละ10 บาท เขาขาย6 อันนะ6 ชิ้น 50 บาท กล่องละ50 บาท นี่น้ำ น้ำก็ขายดีหรือป้าปั่นนะ แก้วนี้ก็หลายตังค์ มีทุกน้ำเลย เอาแล้วเข่งขยะไปไว้ไหนอะ
เก่งได้กว่าแล้ว
เออพี่หน้าคนหาเข่ง
ใช่
<laughs> คนหาหลัวหาเข่ง
ได้ทั่วเลย
มีทุกอย่างอ่ะหอยทอด ไอ้นั่นอีกอะไรนะ หอยทอดแล้วก็ขนมครกขนมทุกสารพัดขนมเนี่ย ขนมครกขนม นี่ร้านนี้ก็คนเยอะดิ นะนะ มีร้านน้ำ เราก็ดูร้านน้ำนี่แหละ คนเยอะดี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตรงนั้นซูเปอร์
ขึ้นเงินมาแล้ว คนสวย